ขอบคุณครับผม โอ้ยเย็นแก้วเย็นแก้วเย็นมีอะไรพันแก้วมาบ้างไหมเล่า แก้วเย็นโอ้ยแล้วเนี่ยเย็นแล้วเนี่ย ฮะ โอ้ยไม่ชอบเย็นนะชอบอุ่นๆ เย็นแล้วเนี่ย เย็นแล้วไม่ใช่เหล้าตูดผมเนี่ยเย็นแล้ว พันมาตั้งเสียเออ
พี่ก๊อตครับ
ครับผม
อย่านั่งยองๆมา
ทำไม
แดนเซอร์พี่ก๊อตย้อยลงมาแล้วครับ
ไม่ต้องอายหรอกของพี่ก๊อตมีนิดเดียว
แดนเซอร์ข้างล่างบ่นว่าเลือดกำเดาจะไหลแล้วพี่ก๊อต
เห็นตูดพี่ก๊อตเซ็กซี่เหรอครับ
ไข่พี่ก๊อตเหี่ยวมาก
แหมอำพี่ก๊อตจังเลยแดนเซอร์พวกนี้เนี่ย ไหนอีตัวไหนไหน ไหนอีตัวไหนอำนะฮะ อย่าให้เจออย่าให้เจอนะ อีพวกนี้เนี่ยไม่รู้ซะแล้วก๊อตเนี่ยไม่ธรรมดา เออมีงานหลายที่ไงเป็นนักร้องวิ่ง เออไม่ได้วิ่งร้องโชว์นะวิ่งหนีหมาเมื่อกี้เนี่ย วิ่งมาเข้างานปุ๊บเจอหมาเห่า หน้าเวที รู้ทำเป็นคนไม่คนคุ้นเคย เจอกันประจำซัดกันประจำอีกข้างนี้เจอกัดที่โพทะเล อีกข้างนี้โดนกัดนี่สะพานหิน ไม่น่าเลยไปเลย <coughs> อ้าว
พี่ก๊อตครับ
ครับผม
เอ่อพอดีลุงขาวเขาขอมาครับพี่ก๊อต
ขออะไรครับ
โบรักสีดำครับ
ขอโบลักสีดำของสิริพรอำไพพงษ์
ให้พี่ก๊อตหันหลังเต้นให้หน่อยได้ไหมครับ
ให้พี่ก๊อตหันหลังเต้น
ครับผม
มันจะดีนะครับ พอแล้วครับพี่ก๊อต เออพี่ก๊อตว่าถ้าไม่พอป่านนี้พี่ก๊อตเสร็จแล้วครับผม โอ้อีนี่ก็ถ่ายจังเลย ถ่ายแล้วไม่คิดว่ากูจะอายมั้งหรือไงเนี่ย
พี่ก๊อตครับ
ครับผม
ป้านงเขาบอกว่า
ว่าอะไรครับ
เมื่อกี้ตักอาหารให้กับแขกอยู่
ครับผม
อยู่ทางด้านซ้าย
ด้านซ้ายมือของเวทีครับ
ครับผมไฟสีชมพูพี่ก๊อต
ครับผม
เขามองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ขอโบรักสีดำอีกรอบครับพี่ก๊อต
ได้ครับ วันหลังขยับมานั่งใกล้ๆนะ เห็นแล้วใช่ไหมครับป้านง
พี่ก๊อตครับ
ครับผม
ป้านัน
ป้านันทำไมครับ
เมื่อกี้เดินเก็บซองอยู่
ครับผม
อยู่ทางขวาของเวที
อยู่ทางขวาของเวทีนั่งโต๊ะไหนครับ
ไม่ได้ไม่ได้นั่งครับเดินเก็บซองครับ
เดินเก็บซองเลย
ไม่ทันได้มอง
ไม่ทันได้มองด้วย
ขอโบรักสีดำแต่จังหวะเร็วขึ้นได้ไหมครับพี่ก๊อต
ขอเร็วขึ้น
แล้วอย่าเอามือบังได้ไหมพี่ก๊อต
ไม่ให้เอามือบัง
ครับผม
ได้ครับ ชัดแล้วนะครับป้านัน
พี่ก๊อตครับ
ครับผม มีใครยังมองไม่เห็นอีกไหมครับ
แดนเซอร์ครับ
ครับ แดนเซอร์มองไม่เห็นมึงขึ้นมาจ้องตูดกูบนนี้เลยมา มา มาด้วยกันเมื่อกี้ยืนฉี่แป๊บเดียวมันหันหน้าเจอเราทำให้ตกใจ นี่กูบอกตรงๆหน้ามึงก็หน้ากูไม่ต่างกันหรอก เอาเอาเชื่อไหมเล่าเชื่อไหมเล่านี่นี่ไปยืนไปกะไปยืนเนี่ยไอ้ตรงถนนพหลโยธินเนี่ยไปยืนกลางถนนวัดกันไหมล่ะมึงดูแล้วสิบล้อมามันจะหักหลบใครก่อน เออ นะหน้าอย่างเงี้ยบอกตรงๆอ่ะ ไม่ได้แอมเขาหรอก
พี่ก๊อตครับ
ครับผม อะไรอีกล่ะครับ
เจ๊โต๊ะถามว่า
ถามว่าอะไรครับ
ตูดพี่ก๊อตแบ่งขายไหมครับ
ตูดพี่ก๊อตไม่ขายแต่พี่ก๊อตขายสิวที่บนตูด ซื้อไหมล่ะครับขายถูกๆขายเม็ดละบาทเดียวพอเพราะตูด
ขายเท่าไหร่ครับพี่ก๊อต
พี่ก๊อตจะสิวมีเป็นพัน เฮ้ยพอแล้วเถอะ
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็ไปลงเฟซบุ๊กแล้วแฟนกูก็เห็นนะมึงคิดดูว่ากูจะอายเขาไหมเนี่ย เออ
แหมพี่ก๊อตขี้เล่นซะด้วย
โอ้ยบางวันพี่ก๊อตก็เล่นขี้ ตายลูกใครวะนะเฮ้ย ตายตาย เอ้ยดำขนาดนี้อุ้ยกูเป็นพ่อกูไม่ให้เกิดหรอก นั่นโอ้ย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 หลบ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 ชีต้าใช่ไหมเราเนี่ย ลูกไอ้คิงอะดิ ไม่น่าดำเหมือนพ่อมันเลย เอางี้ดีกว่านะครับช่วงนี้ก็ต้องมีงานโชว์อีกหลายที่ ก่อนจะพบกับทีมงานตลกคิงก่อนบ่ายนะฮะเดี๋ยวพบกับ หัวหน้าผู้นำทีมงานผู้ที่พาก๊อตมาในวันนี้ เขาผู้นี้เคยร้องเพลงนั้น ในงานนี้ แต่ว่าวันนี้นักร้องคนนั้น จะไม่ร้องเพลงนั้น ในงานนี้ นักร้องคนนี้ ที่เคยร้องเพลงนั้น ในงานนี้ วันนี้เขาจะมาร้องเพลงนั้นในงานนี้ แต่พี่ก๊อตว่าไปพบกับนักร้องคนนั้นก่อนเลยดีกว่าก่อนที่จะเจอส้นตีนข้างนี้ กระดิกรับซะด้วย เสียงปรบมือต้อนรับ ยอดรักสลักใจ เออขอโทษครับพี่ก๊อตลืมสูตร
เพราะคุณผู้ ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา พอทราบอายุความตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาสามสิบ น้องอายุปริบปริบ สามสิบดูเสียงสวย ยังไม่ยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยข้าวจังขาวนางอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยฟ้าป่วยยังมองตาแป๋ว โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าจี โอ้แม่บอกเอาเนื้อตาน้องเคยรู้เขาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ให้แม่แก้มสองหยิบสามสิบดูเสียงสวย โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าจี โอ้แม่บอกเขาในหน้าตาน้องเคยมามาเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองสิบสามสิบตัวเสียงสวย ขอบคุณครับ ขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้กับยอดรักสลักใจนะครับจริงๆแล้วเป็นเงาเสียงของพี่แอลยอดรักอย่าเพิ่งถอดเสื้อในครับอย่าอย่าเพิ่ง พี่แอลเพิ่งร้องเพลงแรกเองครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนชุดนะครับอันนี้น้องแดนเซอร์ กับคนในรูปคนเดียวกันไหมคนเดียวกันนะครับนี่นี่คือน้องแอน ลูกเจ้าของวงนะครับอ๋อพ่อนอนอยู่ในเปลใช่ไหมครับพ่อจ๋าสวัสดีจ้าพ่อจ๋า คือเป็นเด็กมีสมาคารวะนะครับโอ้วงวงนั้นแอนนี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับ อำเภอวชิระจังหวัด จังหวัดพิจิตรนะครับโอ้ขออนุญาตนะครับน้องแอนนะครับ ไปวชิระนะครับจังหวัดพิจิตรต้องไปไหว้พระนะครับขออนุญาตนมัสการหลวงพ่อนะครับ คือคือเป็นคนมีสัมมาคารวะนะครับแล้วก็เจอพระที่ไหนจะกราบที่นั่นนะครับพระ ต้องอยู่ใกล้ๆเจดีย์นะครับนี่นี่นี่ นมัสการ
บอกให้ไปอยู่กับอาเคอะไม่ขึ้นไปกับอาเคอะ
ลูกเจ้าของวง ครับผม ครับก็วันนี้พี่แอลรู้สึกดีใจนะครับเพราะว่าพี่แอลมางานนี้นะครับขออนุญาตชื่อพี่แอลละกันนะครับเป็นแอลสองนะครับที่มางานนี้มาของป้านันนะครับหลังจากป้านันได้เงินค่าจำนำข้าวแล้วนะครับก็ก็ก็มานะครับเพราะว่าในวันพรุ่งนี้ป้านันและทีมงานจะผัดเผ็ดกระต่ายให้พี่แอลสองกินนะครับเอ่อพี่พี่แอลก็เลยมานะครับ เออลงไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวมายืนตรงนี้มาอืม เปรียบเทียบกับหัวหน้าวงนะครับอ่า โอ้เอียงข้างสักนิดนะครับ อ่า ถามจริงชูมือนิดนึงอ่า ถามจริงนะครับกระเพาะขี้มึงเอาไปไว้ไหน หัวหน้าเอาไปหมดแล้วครับคุณแอนเอาไปหมดเลยละครับแบ่งให้ลูกน้องสักนิดหนึ่งนะครับ ทีแรกทางเจ้าภาพนะครับก็รู้สึกอุ่นใจนะครับมา ช่วงหัวค่ำคิดว่าวันนี้ฝนฟ้าน่าจะตกนะครับเพราะว่า ลำพังหัวหน้าเองนั้นก็มามืดเลยนะครับ สีผิวสีนี้ดีนะครับไปซื้อรถซื้อบ้านไม่ต้องให้ใครค้ำเราใช้ผิวค้ำครับ ดำใกล้เคียงกัน และใส่สีส้มนะ มองไม่เห็นรูปรูปอยู่ด้านบนเลยใส่มงกุฎอันนี้ด้วยใช่ไหมเป็นเป็นนางเอกลิเกใช่ไหมครับไม่ได้เป็นแต่แต่งชุดลิเกเป็นเป็นนางรำอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ๋อคุณแอนนะครับ มุกเยอะนะเรา <laughs> มีหลายเม็ดเลยแล้ว ครับผม ดีนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับแขกผู้เกียรติอาจจะไม่เห็นแต่พี่แอลสองเห็นนะครับ เป็นผู้เสียสละครับ ให้น้องๆสมาชิกทีมงานแดนเซอร์ ใส่ถุงเท้าเอ่อใส่ถุงน่องกันใหม่ๆนะครับหัวหน้ายอมใส่ขาดขาดนิ้วโป้งโผล่แล้วครับผม เก็บเก็บ โอเคครับหัวหน้า ขอประทานอภัยเดี๋ยวพี่แอลนะครับมีงานเพลงช้าๆฝากเดี๋ยวให้ทีมงานชุดนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดเนาะนะครับแล้วก็มีโอ้เจ็บหัวมากไอไอหัวของใครวะเนี่ยใครใครเหน็บกิ๊บให้กูเนี่ย ขออนุญาตเดี๋ยวจะร้องงานเพลงของพี่แอลยอดรักสลักใจนะครับที่ขับกล่อมให้กับบรรดาผู้รักแฟนเพลงได้ฟังกันงานเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องอีส้มสมบัติและทีมงานแดนเซอร์ชุดนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับขออนุญาตนะครับ แล้วก็โอ้โหถ้าไม่เห็นลืมตาขนาดนี้ นี่เขียนคิ้วเขียนเองใช่ไหมครับ ไม่ได้เดินไปรูดสังกะสีมาแล้วก็คือก็ งง สวยครับขออนุญาตจับมือครับผม อ่าขออนุญาตดูเล็บดูเล็บสักนิดครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ
ทำไมครับ
เหี่ยวยันเล็บ ของผมของผมของผมเพราะว่าผมทำสับปะรดประทานอภัยครับเดี๋ยวให้ทีมงานแดนเซอร์ไปพักนะขอบคุณครับนะครับยกมือชูมือจี้ ว้าว สารส้มก็ไม่ใช้ ขอบคุณครับ อันนี้อะไรครับ เป็นรางวัลนะครับ รางวัลผู้โชคดีได้รับรถยนต์บนหนึ่งหกเจ็ดพิจิตรนะครับ ฮะ ขยับครับผม ปีแรกก็ประกาศอย่างนี้ มาปีนี้ประกาศอีกแล้วครับ เจ้าของรถยนต์บใบไม้นอนหนูหนึ่งหกเจ็ดพิจิตรช่วยขยับรถด้วยครับ ลุงเหนาะจะเอาจักรยานออกนะครับ ไปซื้อน้ำแข็ง ครับผม
ไม่ได้ขับรถยนต์มา
ครับผมช่วงนี้มาฟังงานเพลงอีก